บรรยากาศแรงๆครับพี่น้องฝนตกพึ่งเศร้าครับทางจังหวัดอำนาจเจริญครับ พี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้อง มาเบิ่งงัวแม่ลูกครับแม่ท้อง5 เดือนครับเป็นราคาซื้อ2ใน3นะครับ หลายๆท่านให้ความสนใจมานะครับแต่ว่ามื้อนั้นเมื่อวานนี้พี่จ่าถ่ายในคอกนะครับรายละเอียดบ่ได้ นะครับเลยเอาออกมาถ่ายข้างนอกก็มืดคือเก่าแหละครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าครับเข้าตกทุกมื้อเลยนะครับอยากถ่ายใส่แดดให้พี่น้องครับเบิ่งงามๆก็บ่ได้ <laughs> ยามันนะครับพาพี่น้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นผมผูกเชือกไว้ แม่ท้อง5 เดือนนะครับเบิ่งเลยครับรายละเอียดงัวนะครับพิกัดคือเก่าครับบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจากอำนาจเจริญอยากไปกินเฟืองกับหมูล่ะว่าได้กินหญ้าอยู่เด้อพี่น้องฝนตกพึ่งเศร้าครับเบิ่งคอกคือจ้าเบิ่งเละเป็นเละ นะครับ เบิ่งงัวเลยครับพี่น้องย่างไปให้แม่ออกไปไปเที่ยมแม่ นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ ลูกไว้7 เดือนกว่าครับแม่ท้อง5 เดือน ประกันท้องแม่มันครับซื้อ2ได้3นะครับ เปิดนะครับ 23,500 ครับ 23,500 ครับส่งฟรีให้100 กิโลครับ แม่สูง143บวกลบครับ เป็นงัวลูกสองยืนครับประกันท้องแม่เพิ่นครับพี่น้อง นี่ อนาคตมีแน่นอนโคมนี่ จังหน่อยแม่ก็ออกอีก4 เดือนกว่าๆจังหน่อยแม่ออกมาอีกตัวหนึ่งครับลูกเพิ่นจังหน่อยก็จะเป็นโตหมื่นกว่าบาทเพิ่นจังหน่อย ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 6-7 พัน นะครับมีคนให้แล้วแต่ผมบ่แยกครับ เอาแต่ว่าลูกเพิ่นงามได้แข้งขาใหญ่พี่น้อง นี่แม่เพิ่นครับแม่จมูกดำบ่ฉีกคลิปหูดำครับกินหญ้าดีกินเฟื่องดี ล่ำยาวพร้อมแม่เพิ่น นะครับเจ้าของเก่านะครับงัวเขาเจ้าหลายโตแห้งพี่น้องเอ้ยหญ้าบ่เพียงพอครับ ก็บ่ได้อ้วนปานใดแต่ว่ากระท้องใหญ่ละเด้ ที่แรกผมคิดว่าสิบ่ท้องใหญ่ปานนี้ นะครับพอตรวจแล้วโอ้ลูกใหญ่ละ5 เดือนอีหลี ล่ำยาวครับเครื่องดำพ่วงหางดำเพิ่นหมด <laughs> ลูกชายเพิ่นบ่เคยถือผูกเชือกครับผมผูกไว้เพื่อจะเอามาถ่ายนี่ครับเบื้องด้านหลังเพิ่นเครื่องดำนมสีเต้าครับพ่วงหางดำหญ้าพอได้กินกินหญ้าดีกินเฟื่องดีนะครับพี่น้องไปเลี้ยงเนี่ยบ้านบ่ได้มีหญ้าหลายๆครับบ่ทันได้อ้วนปานใดดอกเพราะว่า ลูกเพิ่งออกนมแม่กระท้องแล้วนะพี่น้องเป็นงัวปีละลูก นะครับบ่ต้องไปเสียเวลาจับสัตว์อีกนี่แม่ท้องให้แล้วบ่ต้องไปเสียค่าสมบ่ต้องเสียค่าตรวจท้อง นะครับทารุ่นลูกเลย ผสมโตนะครับได้ท้องเพิ่นเด้อ5 เดือน นี่ลูกเพิ่นรอๆเลยครับลูกเพิ่นก็ได้ นะครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นนิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ เอาสนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้งัวกับหนังหนาดีอยู่ นี่ครับ นี่จมูกดำบ่ฉีกขอบหูดำครับเขาบ่อยแต่งครับนมสีเต่าเห็นว่านมงาม เล็บบาดเดี๋ยวบ่ลมบ่นอนครับ เอาผู้ใดเสียวน้องไปเลี้ยง นะครับเพราะในแยกครับเอาไปน้ำกันซะ ให้ไปอยู่เป็นหมู่กันครับ นี่ บ่ทันได้อ้วนปานใดนะครับแต่ว่าท้องใหญ่แล้วเด้5 เดือนแล้ว งัวท้องใหญ่ขึ้นอ้วนอ้วนเร็วดอกพี่น้องเอ้ย นะครับบ้านผู้ใดไม่ใหญ่หลายนี่5 เดือน ประกันท้องตรวจท้องแล้วนะครับซ่องตรวจท้องกัน นะครับผสมโตมานะครับ นี่สูง143บวกลบครับ บามันลูกผสมครับ แม่เพิ่น โครงสร้างได้ครับ 23,500ราคาคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ สิหมดแม่ไปยังอะลูก หมดไปยังระบาด บ่เคยถือผูกเชือกก็คือ ใส่คุ้มเหล่งดวนไว้ครับลาน้อยก็เลยเอา เดี๋ยวน้อยก็ถอยหลังมาพอไปใส่ดอก โอ้เหลี่ยมมันเหลี่ยมงามเด้อพี่น้องมึง นี่ครับ นี่ อ้วนขึ้นนี่มีราคาสองขึ้นแน่นอน เอาแต่แม่เพิ่นเด้ ลูกนี่กำไรแล้วเนี่ยลูกชายเพิ่นบ่เว้าถึงครับ ถือว่าเป็นกำไรแล้ว อันนี้ก็ท้องไปแล้วแม่เพิ่น5 เดือน นะครับจังหน่อยก็ออกไปอีกตัวหนึ่งนะครับ พอซื้อ ค่าแม่เพิ่นบ่ท้องก็ราคามันก็ประมาณ20,000บวกลบครับที่เพิ่นท้องครับ เอาห้อง23,500นะครับ ลูกเพิ่นน่ะเขาเจ้าให้ผมแล้ว6,500แต่บ่แบ่งอ่ะพิกัดครับบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ แม่ท้อง5 เดือน 20,000นิดๆนะครับ ได้ไปเลี้ยง ได้พ่อพันธุ์ไปนํครับ ได้ง้อทองไปนํถือว่าคุ้มค่าครับพี่น้องครับนี่ลูกเพิ่น นะครับแข้งขาแบบใหญ่หน้าตารอพร้อมเด้ นี่เขาบ่ได้ขึ้นอยู่หู้พี่น้องหู้ กินยาดีพร้อมนะครับกินยาดีพร้อมนี่นายสมหลอดมาอยู่ตัวนี้ ในท้องกันนายสมหลอดแต่ว่าผมโม่ได้หลอดมากผมก็เป็นสมโตไปนะครับนี่นิสัยดีนะครับนี่แม่เพิ่น จับได้ใบได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจับให้เบิ้งนะครับนี่รูปได้จับได้ใบได้แม่เพิ่น นี่ครับ บ่เคยถือผูกเชือกบอกอีหละบักละ แม่เพิ่นเห็นบ่ เชื่องก็ได้กินยาดีพร้อมนะครับลำยาวพร้อม ลำโตยาวมันเป็นจังไดลูกเชือกเมา <laughs> เมาเมาบึงเฮ็ดใส่ เอา สนใจโทรมานะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อยืนงามไหมดูทีเดียวล่ะเออเยี่ยมงามนั่นละ นี่แม่โตเห็นบ่ลำโตแม่เพิ่นยาวๆเห็นบ่ งามคือหยังนี่ เอา นะครับ เดี๋ยวยางโซ่จังหน่อย